สาวกุญแจซอลประกาศข่าวดี คุณแม่ลูกดกคลอดลูกคนที่ 5 แล้ว แต่ที่น่าประหลาดใจคือทำไมเธอถึงเลือกชีวิตครอบครัวแทนวงการบันเทิง และคุณคิดว่าเธอจะจัดการกับการเป็นคุณแม่ลูกดกอย่างไร มาพูดคุยกันเถอะ หลังจากที่นางเอกสาวกุญแจซอลป่านทองตัดสินใจลาวงการบันเทิง เพื่อใช้ชีวิตครอบครัวกับสามีนักบินกัปตันณัฐชนัทเลิศพัฒนาไทย เธอก็ได้มอบความสุขให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่ และล่าสุด เธอได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคลอดลูกชายคนที่ 5 ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกดกอย่างเป็นทางการ ในโพสต์ล่าสุดบนโซเชียลมีเดียกุญแจซอลได้แชร์ภาพน่ารักของลูกชายน้อยเด็กชายแดนดินเลิศพัฒนาไทย ชื่อเล่นน้องแอโรรวมกับคำบรรยายที่น่าสนใจ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ สู่ครอบครัวเด็กชายแดนดินเลิศพัฒนาไทย ชื่อเล่นน้องแอโรครับ คุณแม่ลูก 5 พร้อมเป็นแพนด้าแล้ววอว ทีมข่าวบันเทิงสนุก .com ขอต้อนรับน้องแอโรสู่โลกกว้างใบนี้ และขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของกุญแจซอลที่ได้เพิ่มสมาชิกใหม่อีกคนหนึ่งเธอสามารถจัดการกับการเป็นคุณแม่ลูกดกได้อย่างไร และคุณคิดว่าชีวิตครอบครัวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป มาพูดคุยกันในส่วนของความคิดเห็นเธอ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมผู้คนมักจะมองว่าการเป็นคุณแม่ลูกดกเป็นสิ่งที่ยากลำบาก คุณเห็นด้วยหรือไม่ มาพูดคุยกันเถอะ